เอาล่ะในคลิปนี้ผมกับเพื่อนของผมฟลุกนะครับจะเล่น Minecraft Challenge กันซึ่ง Minecraft Challenge ในรอบนี้ก็คือ Minecraft UltimateTag นะครับผมซึ่งกติกาง่ายๆนะครับในทุกๆ 2 นาทีเนี่ยจะสลับกันเป็นคนหาและคนซ่อนนะครับผมคนหาก็ต้องหาคนซ่อนให้เจอนะครับเหมือนเกมไล่จับเลยนะครับผมใครที่หาเจอก่อน 2 นาทีก็คนนั้นจะเป็นคนชนะไป แต่ถ้าหาไม่เจอคนซ่อนก็จะเป็นคนที่ชนะไปนั่นเองครับบอกเลยว่าคลิปนี้สนุกมาก และขอเตือนสำหรับใครบางคนที่ไม่ชอบเสียงดังนะครับ คลิปนี้มีเสียงที่ค่อนข้างดังอยู่พอสมควรเลยนะครับผมฉะนั้น ลดเสียงด้วยนะ แล้วก็ ฝากติดตามกับเพื่อนของผมด้วยนะครับผมออซัสนะครับผมก็ของคุณฟุกนี่แหละนะ ฝากไปติดตามกันด้วยลิงก์อยู่ใต้ description นี้เลยนะครับผมอีกอย่างยังมีผู้ชมอีกหลายคนนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามและยังดูคลิปนี้อยู่ ฉะนั้นสังเกตปุ่มแดงๆให้ดี ถ้าเป็นคุณกด Subscribe ให้ผมเดี๋ยวนี้เลยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของผมเลยนะ ก็ไปดูกันได้เลยยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เกม Minecraft Challenge กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เป็น Challenge เกี่ยวกับอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวขอนึกก่อนโอเค ตอนนี้ Challenge ที่เราจะเล่นกันวันนี้เป็น Challenge ที่เขาเรียกว่า UltimateTag หรือว่าเกมไล่จับกันนั่นเอง ซึ่งเกมไล่จับเนี้ยกฎง่ายๆก็คือคุณจะมีเวลา 2 นาทีในการหนี แล้วก็มีเวลา 2 นาทีสำหรับการไล่จับก็คือ ใครที่ถูกจับได้ก็จะเป็นฝ่ายแพ้ แล้วคนที่จับก็จะเป็นฝ่ายชนะ แต่ถ้าใน 2 นาทีเนี้ยไม่โดนจับเลยก็คนหนีก็จะเป็นคนชนะนั่นเอง มันก็เหมือนกับแมนฮันย่อยๆอ่ะแต่ว่ามันจะเป็นการซ่อนจะเป็นการไล่หาแทน
อ่า
โอเค เป็นไงฟุก
โอเค
เราเริ่มหาก่อนเลยไหม
ครับผม ผมเริ่มหายก็ได้ครับ
โอเค งั้นก็ไป จ้องหน้าวัวกันอีกโอเค โอ้โห
โอ้ กลางทะเลทราย
ใช่ หากันง่ายอะดิมันหากันง่ายอะดิ นี่ไง
โอ้
เออ
อยู่ที่ Y 65งั้น ก็ประมาณ ใต้น้ำเหรอ Y 69แล้ว
โอ้
Y 70ด้วย เอ๊ะ Y 63เอ้ย60วิเอ้ย Y 54โดดลงถ้ำแน่เลย
ไม่เจอเหรอ
โอ้
อุ้ย
เออ
creeper เหรอ
ใช่อุ้ย ทำไมมี ทำไมมีหิน Nether อยู่ตรงนี้ อยู่ไหนอะผมโอ้ผมหาไม่เจอแน่เลยรอบเนี้ย
30 วิแล้ว
30 วิแล้ว Y53 หรือว่าคนละหลุม เดี๋ยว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 โอ้เอ้ย โอ้โหมันมีถ้ำข้างๆกันเลย53 53 อันนี้58อยู่
เฮ้ย
ชี้ทางด้านนี้ นี่ไง เอ้ยโอ้โหหมดเวลา
ทันอยู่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 ดิ
เฮ้ยผมชนะ โอ้โห
เฮ้ยเมื่อกี้เนียนโล เมื่อกี้ว่าจะรอดแล้ว
ผมคนหายากมากเลยอะผมว่า
มาเดี๋ยวต่อไปเป็นผมตามผมหาแล้วกัน
เลยตามกล้องหา
โอเค โอ้
เนี่ยแหละผมต้องหาที่ซ่อน
แล้วมันเป็นป่าด้วยอ่ะ อยู่ไหนเอ่ย ทำไมอยู่สูงขึ้นนะ อยู่ไหนอะ
โอ้
อยู่ไหนเอ่ย
ไม่เห็นผมใช่ไหม โอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อยู่นี่มานี่ เฮ้ย
ลูกติดหนี
อย่า
โอ้โหเดินติดมา
เมื่อกี้เราจะแอบไฟแล้วอะแต่เมื่อกี้ตา
เมื่อกี้ผมเกือบเนียนแล้วอะ
หางตามันแวบอยู่ โอเค
ลองติดตามผมหาแล้วใช่ไหมครับ
เออใช่แต่ตอนนี้ละตอนนี้หนึ่งเท่าแล้ว
1-1 แล้ว
คือ 1-1แล้วซึ่งแต้มอะต้องใครที่ครบเจ็ดก่อนก็ชนะ
เสีย
โอเคไปต่อเลย
ผมว่าผมต้องชนะว่ะ
เออ
เฮ้ยทะเลทราย
เอ้ยเดี๋ยวรอบนี้ผมเป็นคนหาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ย
เฮ้ยหาง่ายเลยดิ อี
ผมจะซ่อนตรงไหนดีเนี่ย
อี
อุปกรณ์จากไอ้คนหามันอยู่นี่ใช้ได้ไหมครับคุณก้อง
อะไรนะ
อุปกรณ์ที่ผมได้มาจากคนหาใช้ได้อยู่ไหม
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้
Bye, have a great time.
ผมก็นึกว่าเสียงกระต่าย
เจอ เมื่อกี้เอา เมื่อกี้เห็นชื่ออยู่แม่ว่าแหละเลยย่องเข้าไป
ผมตกใจหมดเลย
เออโอเคโอเคไม่
มา เกมผี ผมว่าผมจะอุดเนียน
โอเคเราต่อไปโอเคเราเป็นคนหามั่ง โอเค
ลองในตามผมหาแล้ว
ทะเลทรายอีกแล้วเหรอ
เป็นอะไรกับทะเลทรายเนี่ย Y72 Y65 เฮ้ยทำไมลดลงเรื่อยๆลงน้ำเหรอ
เปล่า ว้าว ไม่ทันไม่ทันหรอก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 
อันเชื่อผมผมทันแน่นอน
ไม่ทัน ไม่ทัน
ทันทันทัน
ไม่ทัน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 
ทัน เฮ้ย ทันทัน ยังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะต้อง
ไม่ทัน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  ไม่หรอกไม่หรอก ทันอยู่ทัน
ผมว่าผมทันนะผมว่าผมทัน
หนีทันอยู่แล้วหนีทันอยู่แล้ว
ติดมุมหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ไม่
ตอนเข้ามุมของแท้
เมื่อกี้โคตรลุ้นเลย โอเคต่อไปใครนะ
โอ้ต่อไปเป็นตา
ไม่เมื่อกี้ผม ไม่ต้องเป็นตาคุณเพราะว่าตอนนั้นผมเผลอซ้ำไง
อ๋อ หาสองรอบ
ใช่ใช่ใช่
ได้ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราต่อไปก็เป็นผมแล้วกัน
โอ้
โอ้
กลางทะเล
เฮ้ย
เฮ้ยถ้างั้นก็หาง่ายแล้ว มั้งนะ
ไม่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 
ยังไงยังไงคุณก้องก็ต้องขึ้นมาหายใจอยู่ดีอ่ะ
ไม่หรอก
อืมผมว่าต้องขึ้นมาหายใจเฮ้ยหรือว่าขุดอยู่ด้านล่าง ไว้38ไว้34แล้ว เฮ้ย Y 34โหอยู่ใต้ทะเลเต็มเลย ไม่มีที่อยู่เหรอ ผมว่าผมออกซิเจนหมดตายก่อนอ่ะ เฮ้ย ทำไมมีบล็อกอยู่แถวนี้ สูงขึ้นเรื่อยๆ ชื่อใครอะครับ
<laughs> เห็นได้ไงอ่ะ โอ้ย
ผมว่าแล้วคุณต้องขึ้นมาหายใจ
ไม่ทันหรอกหนีซอมบี้ให้ได้ก่อนเฮ้ยทำไมไม่
ผมว่าผมหนีได้นะ
ได้อยู่หนีได้อยู่
เอ้ยคุณก้องรอผมแป๊บนึงสิ
ไม่รอไม่รอ
รอผมก่อนเอ้ยเหลือเวลากี่วิอะ
โอ้
เอ้ยผมว่าผมตีถึงนะ
ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึง
เฮ้ยใกล้แล้วใกล้ขึ้นเรื่อยๆเลย
ไม่ถึง ไม่ถึง
30 วิ คุณก้อง คุณก้องครับ
ไม่ถึง ครับ
เอ้ยคุณก้องเห็นปลาใต้ทะเลไหม
ไม่ถึงหรอ ไม่ถึงได้ไง
ตอนนี้เท่าไหร่นะครับเท่าไหร่ละ
3-2แล้วมั้งดึงนับ
32
อย่างงั้น3-2โอเค
โหเอ้ยมันมีรอยแยกมหาสมุทรตรงนี้ด้วย
เดี๋ยว อ้าวทำไมข้อความไม่ส่งวะ อ้าวช่างมัน
ปิงแน่เลย
ไปมา โอเคต่อไปก็
ไอ้หมึกเรืองแสง
แต่เราบ้างละ ไป หุยรอบนี้
โอ้โห ไม่นะ ผมค้างไปแล้ว
เฮ้ยรอบนี้ทำไมมันเนียนวะ ฮะ
ผมไม่เจอสีหยมซ่อนอยู่ ภายในมุมมืดผมใบ้ให้แค่นี้แหละ
โอ้ย ตกใจหมด ฮะ
ไม่มีใครเห็นผมเฮ้ย
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมีหินตรงนี้วะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ผม ไม่มีครับไม่มี โอซิวีโอซิวี
เฮ้ยเดี๋ยวทางไหนวะ ฮะ
ไม่มีครับไว้ใจได้ ปลอดภัยหายห่วง
นี่เหรอ
<laughs> ผมก็คิดว่าคุณจะไปขุดแล้ว โอ
มันเนียน้เกิน ไม่เราสังเกตมันมีสีสังเกตมันเป็นดินไง มันบล็อกมันแปลกเพื่อนอ่ะ
โอ้โอ้ ผมก็แบบคิดว่าคุณก้องน่าจะไม่แบบน่าจะไม่ขุดแหละคิดว่าจะเป็นแกะไปกิน
โอเคต่อไปเป็นตาคุณบ้างไป ที่ไหนเนี่ย
ไหนเนี่ย
โอ้
ป่า เอ๊ะชักผมโหลดละ77เหรอ ไม้77อยู่บนต้นไม้ใช่ไหมให้ผมเดา
ไม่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  อยู่ไหนอะ
ไม้77
เฮ้ยทำไมเราเล่นมันเวอร์ชันมันสูงจังวะ7อ๋อ77อ๋อ77
60วิแล้ว เฮ้ย Y 77เฮ้ยมันไม่ขยับเลยเหรอ
15 วิแล้ว
5วิแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย3 2 1โอ้โห
<laughs> เย้
โอ้ ไอ้รอบแรกเลยที่ผมหาไม่เจอเนี่ย
นี่อยู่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 นี่หันหลังมา
หรือเปล่าวะ อยู่ไหนอะ
เห็นชื่อแล้วเนี่ย
ฮะ
เห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนะผมขอพีพีกับมันก่อน
อยู่นี่เนี่ยอยู่นี่แหละ
เฮ้ย
เนี่ยเราเรียกว่าติด border พอดีเลย
อยู่ ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
แล้วเมื่อกี้คือเดินผ่านไปพอดีอ่ะ
ผมเดิน ผมเดินผ่านไป10 รอบอะผมโดดมาตรงเนี้ย นี่ผม โอ้โห ผมก็ Y 77เท่าเดิมผมก็ เดินหาอยู่อะหรือว่าย้ายที่ไปแล้ว77
อ่ะต่อไป
อ่ะครับ กล้องน้ำผมวะเฮ้ย
โห รอบนี้ใครค้นหาอ่ะเราหา ไอ้ทำไมโว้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 
มันเนียนแล้วแหละ ตอนเนี้ย
แล้วโอ้โห
นั่นแหละที่ผมอยู่อะ ให้ผมใบไหมให้ผมใบไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเราเปลี่ยนบอลได้อย่างเยอะเลย โอ้
โอ้ ปรับเช้าก็ได้นะจะได้เป็นอุปสรรค
อ่ะ
<laughs> เอา นับไหมอะครับนับไหมนับไหม
นับนับนับเพราะว่านี่มัน
นับด้วย
โอ้แล้วกูเกิดอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวผมทีไปหา
Creeper มันเยอะเกิน
ตอน
มา
อยู่ในไหนเนี่ย
ที่เดิมที่เดิมที่เดิมเมื่อกี้รอบนี้ใครนะ
รอบนี้ พาผมหาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่โอเคไป สี่สี่เท่ากันแล้ว
โอ้
ที่ไหนวะเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย ป่าไม้สน
โอ้ โอเค I know I know เฮ้
ถ้าอย่างนั้นก็อยู่แถวนี้ใช่ไหม Y 64ตอนนี้ Y 10โอ้ creeper เฮ้ยผมหนี creeper กัน Y 63คุณหนี monster อยู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ผมรู้นะ
มอนอย่างเยอะเลย
เฮ้ย30วิแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าเฮ้ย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 
โห
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
เฮ้ย ไม่ถึงแล้ว เฮ้ย
เดี๋ยวมึงเห็นได้ไงอ่ะ
คุณก้องสร้างตรงนั้นมานานยังไงเฮ้ยผมเห็นได้นะ
นานแล้วนานแล้ว
ผมเดินตามเข็มทิศมา แล้วผมก็เงยหน้าขึ้นเห็นคุณก้องย่องอยู่ โอ้
ซ่อนตรงนั้นนานแล้วนึกว่าจะไม่เห็นอ่ะเพราะว่าเยอะเกือบเลยเข้ามาแล้วไง
เงย โอ้โห ตอนที่ผมไปนี่ผมเห็น monster เยอะผมเลยไม่กล้าเข้า
เอาคือเห็นแต่แรกแล้วเหรอ
ไม่ผมเห็นแต่ monster ผมไม่เห็นคุณก้อง
อ๋อ
คิดว่าคุณก้องน่าจะอยู่ไม่ได้หรอก monster เยอะขนาดนั้น
อยู่ได้อยู่ เท่าไหร่วะ
ขนาดนั้นไม่
54อ่ะ โอเค
เอ้ยผมว่าผมชนะว่ะ
ไม่รู้ <laughs> ต่อไปใครฉันเองไป เออ
โอ้ อ่ะเฮ้ย
ทะเลอีกแล้วเหรอ
อาคาเซีย ผืนไม้อาคาเซีย มันซ่อนในจุดที่ไม่ค่อยมีคนซ่อน
มันเห็นแน่ๆมันเห็นแน่ๆมันหลบไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย ต้น
ผมเปิดคลิปอยู่แล้วผมไม่บอก
อ้าวลืมไปกูเป็นคนหาดีกว่า
ปีแล้วนะ ผมไม่เจอสี่
อ๋อ เฮ้ย
ผมว่าผมเนียนมากอะตอนเนี้ย ผมกดชิปตลอดด้วยผมจะไม่พลาดแบบครั้งนั้นแล้ว
เออเนียนจริงมันแต่อยู่ไหนวะเนี่ย
นี่ผมซ่อนอยู่
เฮ้ย ถ้าเอาจริงดิ
ผมซ่อนอยู่ในเงามืดอะผมอยู่ในหลุมผมขุดแล้วผมไม่ให้ผมเข้าถ้ำ
นั่นก็ทำนี่แม่
เออคุณลองดูบล็อกดีๆอ่ะผมใบให้มีบล็อกที่ผมขุดอยู่อ่ะ cobblestone คุณก็ต้องหาผมไม่เจอ
ฮะ
10 วิแล้วนะ
อยู่ไหนอะ เฮ้ย
เอ้ย ผมออกไปหานะ
ไม่เจออ่ะไม่เจออ่ะ
โอ้โห ผม
อ้าวเซิร์ฟเออไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
ผมว่า ผมอยู่ในถ้ำตรงเนี้ย
อ๋อ ใช่ปะ ใช่ปะมันเท่านี้ปะ
เอ๊ะออกทางไหนอ่ะผมลืม
เป็นไง TP at เอ็กอะไรกัน โอ้ อยู่นี่เอง
ใช่ผมอยู่ถ้ำนี้แหละ ผมอยู่นี่
เอ
เนียนมากๆเลย
อ
รอบหน้าผมก็จะเอาจริงหรอ
โอเคไป
ผมหาใช่ไหม
ใช่ใช่ โอ้ยรอบนี้ลึกว่ะ
โห กลางทะเล ไม่มีเกาะให้อยู่ด้วย
ตึง dolphin
เอ้ยเฮ้ยโลมาเฮ้ย <laughs> ผมเห็นนะ
เอ้ย เห็นนะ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 
ผมเห็นนะอยู่กับโลมาโห
เห็นนะ
ผมมีบัฟด้วยโห อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
เอา dolphin
ว่ายมาหาผมเหรอ
เออ
เอ้าอันนี้ก็หวานหมูสิ
ไปแล้ว ไม่ทันหรอก
ไอ้คนเห็นไทยเด่นตัวนั้นนะ สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ย dolphin
เอ้าเฮ้ยโอ้โห โอ้เฮ้ยโอ้โหผมว่าผมน่าจะตีแล้วตอนนั้น เฮ้ย อ้าวปิงอีกแล้ว
อ้าวปิงแล้วเหรอ
ไม่นะ
เอ้ย60 วิแล้ว
เฮ้ย 60 วิ60 วิ อยู่ไหนอะ
มันเห็นกูแน่ๆ
ไอ้เข็มวนไปวนมา
กดคลิกดิกดคลิกดิ
เดี๋ยวผม
เอ้ยใครนะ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 
อ๋อ โอ้โห เอ้ย
ใครนะใครนะ
ผมมีโลมาอยู่
ใครนะ
เอ้า หาย เดี๋ยวนะ หาย เอ้ยลงน้ำไปแล้วเหรอ เอ้ยเอ้ย30 วิ
Come on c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 ome on
เฮ้ยโลมาโลมาโลมา
เฮ้ย ระวังระวัง
โลมามานี่
ระวัง yes
โลมาโอ้โห เอ้ยโลมาอีกตัว โลมา โอ้โห ต้องไปนู่นแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้คุณเป็นที่รักของโลมา
เอ๊ะ
เฮ้ยผมคิดว่ายืนอยู่ข้างบนตรงนั้นต่อ เฮ้ย
เหลี่ยมเหลี่ยม
ตอนนี้เท่าไหร่ละ
หกห้าแล้วหกห้าแล้วหกห้าแล้ว
แต่ 6-5แล้ว
เออ
แต่อีกรอบเดียวผมก็จะชนะแล้ว
ไม่หรอก ไป
เฮ้ย เราชนะผมเป็นคนต้อนใช่ไหมล่ะ
อยู่นี่ถ้าโอ้อีกแล้วเหรอ สาม แถวนี้แหละ
เอ้ยคุณ ไม่หรอก คุณก้องไปว่ายน้ำที่ทะเลทำไมอ่ะ
อยู่ไหนอะ หืม
ผมเห็นคุณก้องอยู่ในทะเล
เอ้ยทำไมสูงขนาดนั้นอ่ะ ไปนะ
คุณก้อง ระวัง monster ที่อยู่ด้านหลังนะ
หนีรอดเลยหนีรอดเลย
ผม
อะไร
ผมว่าผมหนีแล้วผมหนี เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่
เอ้ย yes
โอ้ ศึกตัดสินแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ย
ไม่6-6ดิ
ผมจะหก
โอเค
นี่จะตัดสินแล้ว
ตัดสินแล้ว ตามท้าย ไม่ดิเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าโอเคในตรงเนี้ยผมเปลี่ยนกฎนิดหน่อยนะคือคุณฟุกอ่ะจะเป็นคนหาส่วนผมจะเป็นคนซ่อน ซึ่งถ้าสมมติว่าคุณฟุกหาผมเจอเขาจะเป็นฝ่ายชนะแต่ถ้าผมซ่อนได้ครบ2นาทีก็คือผมเป็นฝ่ายชนะตามนี้นะทุกคนนะ โอเคไป เริ่มที่ <coughs> โอ้ย <coughs> จะพอเลย
นี่แล้ว เริ่มที่ใครก่อนนะเริ่มที่คุณก้องหรือว่าตอนต้นผมเริ่มแล้ว
โอเค เรา ไม่รอบนี้ฟุกก่อนรอบนี้ฟุกก่อนรอบนี้ฟุกก่อน
อ๋อโอเคครับผม
เดี๋ยวเรารอเซิร์ฟก่อนรอเซิร์ฟก่อน โอเค
โอ้ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยทำไมอยู่น้ำอ่ะ
โอ้ผมจริง มีน้ำอีกแล้วเฮ้ยลงมาอยู่ใกล้ผม ว่าผมชนะ
ไม่ รอบนี้ผมซ่อนได้
เฮ้ยจริงอ่ะ เดี๋ยวผมมีโลมานะ เฮ้ย ผมรู้นะคุณอยู่ไหนอ่ะ เอ้าหาย อยู่เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
โอ้ โอ้ ออกซิเจนผมหมดก่อนอ่ะ แค่นิดเดียว
ไม่
แค่นิดเดียวเท่านั้น
ไม่ไม่มีทางนิดเดียว
แค่นิดเดียว
ไม่ถึงหรอก
มันจะผม
ไม่ถึงไม่ถึง
เอ้ยไปลงนะเฮ้ยอยู่ข้างๆจริง เพื่อนแต่
เอ้ยสวัสดีเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย10 วิผมว่าชนะผมไล่ทั้งวันได้เลย
อีไม่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันปาไรเดนด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าเฮ้ย
เออ
ได้ไงอะ
รู้จักแรงส่งไหมคุณก้อง
โอ้
พันธมิตร
โอ้ยยังก็ชนะเลยโอ้ย
ผมมีแรงส่ง ไม่คุณก็ต้องหาด้วยสิ
ไม่คือไม่ชนะไปแล้วเว้ยคุณหาเจอไง
อ๋อ ชนะแล้วเหรอเฮ้ย
เออ
เฮ้ยง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้
โอ้โห
ไม่ดิเมื่อกี้เกือบได้แล้วอะ
ผมมีแรงส่งไงมีแรงผลักดัน
ตอนแรกอะจะหนีได้แล้วเว้ยเหมือนตอนไอ้ที่ว่าหาโลมา
ใช่เป็นโลมาแต่ว่า ผมดันดวงดีใครเดินปลาโดน
ไม่เอาอย่างนี้
ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับผมช่อง AorSat Channel นะครับผม
โอเค
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลงคลิปอะไรแต่ผมว่าผมจะลงคลิปนี้แหละเป็น POV ของผม
โอเคได้เลยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
สวัสดี
เฮ้ยโบนคันเลยเว้ย
ผมว่า แต่ยังไงก็ผมเก่งอยู่แล้วครับก็เลยชนะได้
โอเค รอดู <laughs> รอดูรอบหน้ารอดูรอบหน้าโอเคไปแล้วเจอกันที่นี่แหละ
สวัสดีครับ
ครับผม